สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องของน้องขวัญพาบ้านนะคะ วันนี้เราพบกันใน EP ที่ 70 นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายนนะคะ ช่วงตอนใกล้ๆจะพักกลางวันแล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ว่างเว้นนะคะจากภารกิจช่วงเช้าเนาะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งเป็นวันสงกรานต์นะคะสำหรับบางท่านนะคะที่พักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะพาลูกหลานเล่นน้ำหรือว่าไปพบปะญาติผู้ใหญ่นะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับวันสงกรานต์นะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่ว่างนะคะ ก็เข้ามาชมคลิปของน้องขวัญพาบ้านได้นะคะ ช่องของน้องขวัญนะคะ เป็นพระบ้านๆราคาหลักร้อย เน้นย้ำนะคะว่าราคาหลักร้อย เรามีทั้งพระเก่าพระใหม่ เป็นพระเหมารวมมานะคะ บางเหรียญน้องอาจจะทราบที่ บางเหรียญน้องอาจไม่ทราบที่น้องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ลูกค้าใหม่นะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ น้องขอให้พี่กดติดตามช่องของน้องขวัญไว้นะคะ เพราะว่าพี่จะไม่พลาดในทุกๆ EP ที่น้องมีพระบ้านๆมาลงคลิปให้พี่ๆได้รับชมและรับฟังนะคะ ทางช่องของน้องขวัญนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ลูกค้าใหม่ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ว่าจะไม่ได้รับของลูกค้าใหม่นะคะ ของถึงหน้าบ้านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่น้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสะดวกโอน รายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ฝากพี่ๆเลือกเอาที่ชอบ เลือกเอาที่ใช่ ถ้าถูกใจแล้วพี่ถึงปิดนะคะ เพื่อกระชับเวลาให้พี่ชมคลิปของน้องจนจบรายการเนาะ น้องก็จะไปเร็วให้นิดนึงนะคะ วันนี้มีพระมาไม่มากนะคะ มีจำนวน 17 รายการ น้องก็ขอไปรายการแรกเลยนะคะ รายการแรกนะคะ รายการแรกน้องเปิดประเดิมที่รายการนี้นะคะ เป็นพระผงนะคะ พระผงหลวงพ่อแพรนะคะ นี่นะคะ เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อแพรนะคะ นี่ เนื้อหารายละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อหาแบบนี้นะคะ รายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระผงนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรุ่นสร้างอุโบสถนะคะ นี่รายละเอียดด้านหลัง รายละเอียดด้านหลังแบบนี้นะคะ ด้านหน้า พระผงเหลืองพ่อแพรนี้เปิดประเดิมรายการแรกนะคะ 300 นะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่สอง รายการที่สองเป็น เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชใส่กรอบกันน้ำให้นะคะ เป็นเหรียญหยดน้ำนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ รายละเอียดด้านหลัง ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้เก่ามากนะคะ น้องพยายามจะลงกล้องให้ชัดนะคะ แต่เนื่องจากเก่า รายละเอียดด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ด้านหน้า ภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะ นี่นะคะ หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่500 500นะคะ ภาพอาจไม่ชัดเจนพี่ทัก ID Line หาน้องนะคะ เดี๋ยวน้องส่งภาพเพิ่มเติมให้เนาะ นี่นะคะ รายการถัดไปรายการที่3นะคะ รายการที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ รายการที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดสำเรือน เป็นเหรียญแบบนี้เลยนะคะ เนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขา หลวงพ่อแก้ววัดสามเรือนนะคะ เนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญเก่าๆนะ น้องได้มา สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ หลวงพ่อแก้ววัดสามเรือนนี้แบ่งปันอยู่ที่400 400นะคะ รายการที่4รายการที่4นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้าย หลวงพ่อคล้ายวัดสว่างอารมณ์ภูเก็ตนะคะ รายการที่4นี่พี่ดูนะคะ ดูนะคะ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อคล้ายนะคะ วัดสว่างอารมณ์นะคะ นครศรีธรรมราช รายละเอียดแบบนี้เลยนะคะพี่ขา ภาพอาจไม่ชัดเจนพี่ทัก ID ไลน์หาน้องนะ เดี๋ยวน้องส่งภาพเพิ่มเติมให้นะคะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อคล้าย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สร้างใน เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างในงานอุโบสถนะคะ 2501 ขอบข้าง รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่500 500นะคะ รายการที่5รายการที่5เป็นเหรียญหลวงพ่อเหมือน วัดโลงหีบนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะ นี่นะคะ พระอธิการเหมือนนะคะ วัดโลงหีบ รายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ พี่ค่ะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ รายการนี้ เป็นเหรียญเล็กๆ เหรียญไม่ใหญ่นะคะ ด้านหลังนะคะ รายละเอียดด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่คะ รายละเอียดด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้นะคะ เหรียญนี้สร้างในปี 2483 นี่ผิวสวยๆแบบเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ขารายการนี้แบ่งปัน500 500นะคะ รายการที่6รายการที่6เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบานมอน เป็นเหรียญเก่าๆนะคะเป็นเหรียญเก่าๆเนื้อหาตามนี้เลยนะคะพี่ขา เนื้อหาตามที่เห็นเลยนะนี่นะคะเป็นเหรียญเก่าๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ หลวงรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอน ด้านหลังนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลัง รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่600 600นะคะ รายการที่7รายการที่7เป็นหลวงปู่หมุนนะคะหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะตอกหนึ่งแบบนี้เลยนะคะพี่ขา หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ นี่พี่ดูผิวนะคะ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะรายละเอียดแบบนี้เลยนะคะตอกหนึ่งที่หน้าอกนะคะ นี่รายละเอียดแบบนี้เลยค่ะสวยๆเดิมๆนะคะ ขอบข้างนะคะ ด้านหลังนะคะรายละเอียดด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายละเอียดด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ขา หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะ นี่เหรียญนี้สวยๆเลยนะคะลูกค้าท่านใดสะดวกปิดได้เลยนะคะ รายการนี้600 600นะคะ รายการที่8รายการที่8เป็นหลวงปู่อิ่มนะคะเป็นหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะคะ นี่นะคะ นี่ ผิวหน้าแบบนี้เลยนะคะพี่ขาผิวหน้าแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดตามที่เห็นเลยเนาะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ พี่ขา ภาพอาจไม่ชัดเจนพี่ทัก ID ไลน์หาน้องนะเดี๋ยวน้องส่งภาพเพิ่มเติมให้นะคะ หลวงปู่อิ่มนะคะ รายละเอียดด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่ รายละเอียดด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ลงยันแบบนี้นะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่อิ่มนี้แบ่งปันอยู่ที่500 500นะคะ รายการที่9รายการที่9นะคะ รายการที่9เป็นหลวงพ่อวง หลวงพ่อวงวัดมะกอกนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญเสมาเก่าๆนะคะ เป็นเหรียญเสมาเก่าๆน้องได้มาละ น้องได้มาสภาพนี้เลยนะคะ ใส่กรอบให้นะคะ แต่ว่ากรอบเก่ามาก ที่จริงอาจจะมีกระจกปิดนะคะ แต่ว่าน้องคิดว่ากระจกน่าจะแตก ตอนนี้ไม่มีกระจกนะคะ แต่เลี่ยมใส่กรอบให้นะคะ หลวงพ่อวงวัดมะกอกนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญเก่าๆนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะ นี่สวยๆสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นเหรียญเก่าๆนะคะ นี่หลวงพ่อวงนะคะ เนื้อหาตามนี้เลยค่ะพี่ขา สวยๆแบบนี้แบ่งปันอยู่ที่600 600นะคะ รายการที่10รายการที่10เป็นหลวงพ่อกวยวัดโพสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโพสิตารามนะคะพี่ขา ใส่กรอบกันน้ำให้นะคะ รายละเอียดแบบนี้เลยค่ะ รายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ รายละเอียดด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้สร้างในปี 2521 หลวงพ่อกวยวัดโพสิตารามนี้แบ่งปันอยู่ที่500 500นะคะ รายการที่11รายการที่11เป็นหลวงพ่อพาน วัดโป่งกระสังนะคะ ใส่กรอบกันน้ำให้นะคะ พร้อมขึ้นคอเลยนะคะพี่ขา นี่นะคะ รายละเอียดด้านหลัง รายละเอียดด้านหลังนะคะ นี่ เป็นเหรียญเก่าๆนะคะ พี่ขาภาพอาจไม่ชัดเจนเนื่องจากกรอบเก่ามากนะคะ หลวงพ่อพานวัดกระสังนะคะ รุ่นหนึ่ง รายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญเก่าๆภาพอาจไม่ชัดเจนเพราะว่ากรอบเก่ามากนะคะ ที่เป็นลายขาวๆนั้นเนื่องจากกรอบนะคะ ด้านหลังค่ะ รายละเอียดด้านหลังแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะพี่ขา รายละเอียดด้านหลังนะคะ ด้านหน้านะคะ หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนี้แบ่งปัน600 600นะคะ รายการที่12รายการที่12เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยแต่ว่าใส่กรอบให้ แต่ว่ากรอบกระจกก็แตกนะคะ น้องได้มาสภาพนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อกวยวัดโพธิตารามนะคะ พี่ขา น้องพยายามจะลงกล้องให้ชัดนะคะ พี่ขาได้แค่นี้จริงๆค่ะ รายละเอียดได้แค่นี้นะคะ แต่ว่าเหรียญนี้เก่ามาก เก่าๆเลยนะคะ พี่ขาเนื้อหาเก่าๆเลยแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโพธิตารามนี้แบ่งปันอยู่ที่600 600นะคะ รายการที่13รายการที่13เป็นแผ่นโลหะยักษ์วัดละมุดนะคะ นี่นานๆน้องจะได้เจอนะคะ สวยๆคลาสสิกแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นโลหะ ยักษ์วัดละมุดนะคะ นี่นะคะ เป็นรูปหน้ายักษ์แบบนี้เลยนะคะ เป็นโลหะหนักๆนะคะ พี่ขา ด้านหลังแบบนี้นะคะน้องพยายามลงกล้องให้ชัดนะพี่นะ แต่ว่าไม่ทราบว่าพี่ๆจะเห็นหรือเปล่ามีรอยจานนะคะ ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะคะ ยักษ์วัดละมุดนะคะ เป็นเนื้อโลหะหนักๆนะคะ ใส่กรอบให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่นะคะ รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่500 500นะคะ รายการที่14รายการที่14เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ใส่กรอบให้คลาสสิกมากเลยนะคะ พี่ขา หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ นี่นะคะ เนื้อหาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นรูป สิงห์แบบนี้นะคะ พี่ขา ภาพอาจไม่ชัดเจนพี่ทัก ID ไลน์หาน้องนะ เดี๋ยวน้องทักภาพส่งภาพเพิ่มเติมให้นะคะ ด้านหลังเป็นสิงห์สวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกแบ่งปันอยู่ที่700 700นะคะ รายการที่15รายการที่15เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ หลวงปู่หมุน ใส่กรอบกันน้ำให้นะคะ พี่ขาเป็นเหรียญสวยๆคลาสสิกนะคะ เป็นเหรียญสวยๆผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ พี่ขาดูรายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ รายละเอียดด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ขา รายละเอียดด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะคะ รายละเอียดด้านหลังนะคะ ด้านหน้า หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนี้แบ่งปันอยู่ที่700 700นะคะ รายการที่16รายการที่16เป็นพญาเต่าเรือน พยานเต่าเรือนน้องไม่ทราบนะคะว่าออกจากสำนักไหนแน่ชัดนะคะแต่ว่าใส่กรอบกันน้ำให้สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะใส่กรอบให้คลาสสิกมากเลยนะคะสวยๆเลยนะคะใส่กรอบให้แบบนี้ พร้อมใช้เลยนะคะ นี่พี่ดูนะคะ พญาเต่าเรือนนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พญาเต่าเรือนนี้แบ่งปันอยู่ที่600 600นะคะ สวยๆแบบนี้600นะคะนานๆเจอนะ นานๆน้องจะได้เจอ รายการที่17รายการที่17เป็น นกคุ้มนะคะ เป็นนกคุ้มนี่รายละเอียดตามที่พี่เห็นเลยนะ วันนี้น้องนกได้นกคุ้มมา2ตัว2ตัวแบบนี้เลยนะคะน้องได้มาจากลุงท่านหนึ่ง ลุงได้แบ่งมาให้ นี่นะคะ พระครูพิพิธนะคะรายละเอียดตามที่เห็นเลยนะคะพี่ขา รายละเอียดตามที่เห็นเลยนะคะ นี่นะคะนกคุ้มนะคะ พระครูพิพิธ ปัญญาพินันท์นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะน้องได้มา2ตัวตัวละ400ตัวเดียว400นะคะ2ตัวน้องจัดให้ไปเลยนะคะถ้าท่านใดรับ2ตัว2ตัวน้องให้700แต่ถ้าตัวเดียว400นะคะนกคุ้มนี่นะคะ นี่รายละเอียดตามนี้เลยนะคะรายละเอียดตามนี้เลยนะคะ นกคุ้มนะคะ วันนี้น้องก็มีพระบ้านๆนะคะมีมาจำนวน17รายการนะคะมีมาจำนวนไม่มากนะคะสำหรับพี่ท่านใดนะคะที่เข้ามาชมนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องของน้องขวัญนะคะเพราะว่า อาจจะมีพระที่พี่ชื่นชอบนะคะ วันนี้น้องก็ มี มาจำนวน17รายการนะคะไม่ทราบว่าพี่ๆจะชื่นชอบหรือว่าถูกใจเหรียญไหนบ้างหรือเปล่านะคะแต่ถ้าหากว่าใน EP นี้พี่ยังไม่ถูกใจหรือว่ายังลังเลใจพี่ขอภาพเพิ่มเติมน้องได้นะคะ แต่ว่าถ้าพี่ถูกใจเหรียญไหนสะดวกปิดสายตรงโทรหาน้องได้เลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พี่อย่าลืมกดติดตามช่องของน้องขวัญนะคะ เพราะว่าพี่จะไม่พลาดในทุกๆ EP ที่น้องมีคลิปพระบ้านๆมาให้รับชมรับฟังนะคะ สำหรับวันนี้น้องขวัญก็ฝากช่องของน้องขวัญพาบ้าน ให้พี่ได้รับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้พี่ๆสนุกกับวันสงกรานต์นะคะ เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะคะ แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนด้วยความระมัดระวังนะคะ อย่าดื่มกันให้มากนะคะ ในช่วงวันหยุดพักผ่อนยาวๆสำหรับท่านที่ทำโอนะคะ ก็ให้มีความสุขกับการทำงานนะคะ น้องขวัญก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ